พี่คริสนะคะ ไม่รู้เรื่องเลย เปลี่ยน <laughs> ยางฤดูร้อน แต่หิมะตก เอาหิมะฉันหายไปไหน ดูบน เอ้า นี่ไงหิมะ หิมะตก คือว่าเจ็บตรงนี้มากเลย อันนี้คือใส่ยาแต้มแผลที่มันเป็นสีขาว แบบเหมือนแบบ ไม่รู้เป็นสิวหรือเปล่า สีแดงๆเล็กๆ แต่คิดว่าน่าจะเป็นสิว ขึ้นตรงนี้เนาะ แล้วมันเจ็บ <laughs> จะไปแคะสิวยังไงก่อน อากาศของวันนี้ก็คือที่จริงอะมันเป็นหิมะเปียกตกเนาะ เราดูสิเนี่ย ดูอากาศก่อน อากาศก่อน อากาศก่อน แล้วต้นไม้ฉัน อันนี้คือย้ายกลับหลังจากกลับมาจากประเทศไทย ย้ายน้องกลับมา แดดไม่มีเนาะ หิมะเหลือหน่อยนึง ก็ดีแล้วแหละฝนตกเพราะว่าจะได้ตกมาโดนหิมะให้หิมะละลายนะคะ ลูกพลัม เอ้ย ต้นพลัมนี่น่าจะ 2-3 ปีแล้วยังไม่มีลูกสักที แล้วพรุ่งนี้ฉันจะเอาไปทิ้งละ หมายถึง ต้นมันเนี่ยฉันจะไปทิ้ง อ๋อ อันนี้ก็ เดี๋ยวปีนี้ต้องซื้ออะไรมาคุมน้องละ ว่าน้องตากทั้งหิมะทั้งตากฝน <laughs> ซื้อมาจากเพื่อนบ้านนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มาทาสีสองรอบ แต่ไอ้รอบที่สองที่ทานี่คือขัดหน่อย ขัดสีด้วย ก็กี่โมงแล้วเนี่ย จะเที่ยงแล้ว 11:44 เพิ่งเปลี่ยนยางเสร็จกับพี่คิดเนาะ พี่คิดเปลี่ยนยางฤดูร้อนให้นะคะ ก็คือเราก็แค่ไขน็อตแล้วก็ใช้ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ยกรถอะ <laughs> ดุงครับ ไหน ที่จริงอะน้องเป็นกบ <laughs> ตอนนี้น้องเป็นหมู
ไหน
เว้ย มาค่ะ กลับมาจากไหน จากอำเภอ เลิกคุยจังอำเภอ ฉันก็ไปนั่งกินขนมกับพี่คิดตรงท่าเรือนั่งในรถนั่นแหละนะ เพราะว่าไม่รู้ก็หาอะไรทำ ไปซื้อขนมมา ขนมที่พี่คิดกินก็47พาริสวฟ้า30แล้วเหรอวะ ไอพาริสวฟ้า30แล้วก็ บิสกวี32ร้านนี้แค่14โครโนเอง อันนี้เขาลด 50% จะให้ดู From franska อ๋อมันเป็น franska มันก็เลยถูกขนมปังเหมือนขนมปังปอนบ้านเราแต่เขาโรยหน้านี้เฉยถึงว่าทำไมมันถูกจัง แล้วก็อันนี้50นะคะ wienerbröd อันนี้ก็แพงเหมือนกันนะเนี่ย50มี5ชิ้นนะคะ เป็น wienerbröd อ๋อ อีกอันหนึ่งก็14อันนี้ก็คล้ายๆ franska เหมือนกันใน14โครน เดี๋ยวจะเฉือน เฉือนเฉือนเฉือน โอ๊ย เพราะว่าจะแบบไม่ค่อยอยากจะซื้อขนมอะไรเยอะแยะเนาะแต่ก็หมดไปแล้ว ร้านแรกก็200 Swedish kronor ร้อนเท่าไหร่คะ Varför ska ha timer för? พี่ใหญ่ มาค่ะ แล้วก็ ไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่า แต่ฉันพยายามคิดว่าสัปดาห์หนึ่งฉันจะซื้อของแค่ครั้งเดียวนะ มาดูนะว่าจะทำได้ไหม แล้วก็อันนี้จ่ายไปเกือบ300นะคะ275นะคะ บิลใหม่มาแล้ว ก็ได้อันนี้มา ได้ปาปริก้าสีแดงกะไว้ทำวันพฤหัสว่าจะกินปิ้งย่างว่าจะทำอะไรเนี่ย ผิดอัน โอ๊ย หายไปไหน หายไปไหนล่ะ17แล้วก็ซื้อ มันฝรั่งมานะคะ1โลกับ4ขีดก็ทั้งหมด27 Swedish kronor ประมาณ10ลูก แล้วก็ซื้ออะไรอีก อันนี้40นะคะคล้ายๆโกแก่บ้านเรา แล้วก็ซื้ออันนี้นะคะ baby tomato 18นะคะ ไว้ ย่างอีก ก็ใช้แบบนี้แทนปิ้งย่างขี้เกียจหั่นเนาะเพราะว่าราคาเดียวกันเลย29ใช่ไหมอนานัส30ราคาเท่ากันเลยราคาเท่าสดๆก็เลยซื้อแบบนี้มา30นะคะแล้วก็ ถั่วงอกเนี่ยน่าจะแบบทิ้งไว้อีกสัก2วันก็คงแบบแย่แล้วถั่วงอก20แล้วก็ซื้อไอติมมานะแล้วก็อันนี้มาไอติมนี่เท่าไหร่ ไอติม46นะคะลิตรหนึ่ง46 Swedish krona ราคาเป็นสวีเดนนะคะเพราะอยู่สวีเดนแล้วก็ซื้อ olive สีดำมา olive สีดำนี่23 Swedish krona นะ แล้วก็อันนี้เป็น อะไรนะกระดาษที่เขาเรียกว่าอะไรวิปปิ้งนะคะวิปปิ้ง28แล้วก็ซื้อ leverpostej มาอันนี้เหมือนเขาลดราคาโปรโมชั่น10โครนนะคะแล้วก็อันนี้15นะคะราคาโปรโมชั่น tortillabröd เขาเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะขนมปังที่ใส่เคบับอะค่ะอันนี้มี8อันเนาะ
ว่าเขาว่า ไอ้เบสกับไอ้หมุยเนี่ยเมื่อคืนเล่นน้ำเต็มบ้านเลยเนี่ย คนงานก็บอกไอ้เบสกลับไปได้2 วันแล้ว ว่าเอ้า แล้วไอ้หมุยมันวิ่งไล่ใครอ่ะ ผมก็ไปถามไอ้หมุยว่าเมื่อคืนมึงวิ่งไล่ใคร มันบอกว่าวิ่งไล่ผีเด็ก
Vet du är bra
บอกมันดื้อมันปีนกองผ้าเล่นมาแกล้งตอนกูนอน
att göra fina video där du måste
กูจะเอามันขังกรง
fokusera vart när jag flyttar mig.
แต่กูจับ ไม่ได้สักที
När jag flyttar mig då måste man
คือตอนนั้นผมรู้สึกใน
fokusera hela tiden med
ฟังแค่นี้
Man gör det.
kamera.
อาจจะตลกนะพี่แจ็ค
Sån här,
แต่เราอยู่บ้าน
om den här flyttar sig ใช่ไหม
นะเรารู้สึกว่า มันไม่ปลอดภัยกับเราอะเครียดนะเอาจริงๆใช่ครับมันเครียด
då ska du fokusera.
จนแม่แฟนผมอะเริ่มฝันว่าเห็นเด็กตัวเปียกอะมาขอให้ช่วย อยากกลับบ้าน
นี่
แล้วก็นั่ง ร้องไห้กอดเขา
นี่ ska du fokusera handen.
ฝันบ่อย
Sam när man rör då ska man följa.
แม่ยายฝันเสร็จภรรยาผมฝันต่อฝันเหมือนกันเลย พอสอบถามก็ว่าเป็นเด็กใส่เสื้อลายอุลตร้าแมนกางเกงน้ำเงินเหมือนกันเป๊ะ
Moonlight.
นั่งกอดเข่าตัว เปียกมาขอให้ช่วย
Får inte, det finns music. ฉันจะรีบไปทำงานแล้วนะคะอีกแค่5 นาทีจะ6 โมง ฉันก็เลยจะมาเปิดอะไรได้ไหม กล่อง <laughs> อันนี้นะ ลืมมีเนี่ย อันนี้มาใช้แค่เป็นวิตามินซีเซรั่มใช้ตอนเช้า คือราคาขึ้นโหดมาก 200 กว่า Swedish โครโน แต่ก่อนยังหาได้ในราคา 189 Swedish โครโนบ้างนะ ตอนนี้หาไม่ได้แล้ว ก็เลยสั่งมาขวดเดียวก่อนนะ เพราะว่าจนมากเลยเนี่ย เดือน April เนี่ย เดือนเมษาเนี่ย จนมากเลยเงินเดือนออกปุ๊บ จ่ายบิลหมดเลยค่ะ เหลือแค่1,000 โครนมีแดดแล้วนะคะ วันนี้คือแบบ โอ้โห 11 12 13 องศาเลยนะ นี่คือแบบบ่าย 2แล้วนะคะ ถอดแว่นเก็บไว้ตรงนี้แล้วนะ ลืม ขับรถได้ <laughs> ก็สตาร์ทรถนิดนึงนะคะ สตาร์ทรถ ใส่เข็มขัดนะ ก็คือเนี่ยนะกระบอกน้ำของเรา แล้วก็ไม่มีอะไร เราก็ปรับอะไรเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเราใช้รถคันนี้มาหลาย หลาย besök แล้ว besök ก็คือการหลายบ้านเนาะหลายหลายการเยี่ยมเยียนแล้ว <laughs> เยี่ยมเยียนคนแก่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหลายบ้านหลาย คือแดดดีมากเลยวันนี้ว่า คืออากาศแย่มาได้เป็นสัปดาห์แล้วนะสัปดาห์ก่อน เออ อันนี้เราจะ5:45นะคะ เราก็จะไปหาคนแก่นะ 5:45เราจะไปหาคนแก่ที่ตึกนะคะ เพลงก็จะเริ่มมาแล้วนะเพลงดูสิเนี่ยหิมะเหลือแค่นิดหน่อยเองนะ นี่แหละค่ะทุกๆเย็นก็นี่นะ จะตึกอยู่แถวเนี้ยแหละ คือจะมีคนแก่อยู่ที่นี่ประมาณ 4 คนไหม 4 คน โอ้แดด แล้วเราปิดเครื่อง แล้วเราก็จะมาดูนะว่า เราคิดว่าเรามีคนแก่ทุกคนเลย อันนี้ <laughs> สีเหลืองๆนี่คือ สำคัญนะคะ เป็นโทรศัพท์ที่สำคัญ เดี๋ยวเขาก็จะเปลี่ยนละ เพราะว่าอันนี้มันเยินมามากละ มันตกบ่อยเพราะว่า ใช้หนักหน่วง เราก็มีหนึ่งสองสามสี่ใช่มีสี่คน คนแรก25คนที่สอง20คนที่30คนที่สี่45นาที แล้วก็จะกลับไป อีกทีหนึ่งแต่เนี้ยเรามาไวเนาะเราก็จะ เหลือหกคนนะคะวันนี้เหลือแค่หกคนสี่คนในนี้แล้วก็ ข้างนอกอีกสองคนแต่ข้างนอกนี่ก็คือแบบ ไอ บ้านที่นานๆก็จะมีบ้าน45นาทีกับ50นาทีแล้วก็อีกหลังหนึ่งก็42นาทีเนาะ เดี๋ยวเราไป หลังนี้ก็ เราก็เก็บโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋า เราอะไรไปบ้างเราก็จะเอากระดาษนี้ไปให้เขาเป็น รายการอาหารนะเพราะว่า รู้สึกป้าคนนี้เขาบ่นนะว่าหลังๆแบบ เขาได้อาหารที่แบบ ทำไมมันใกล้เคียง จังเลย อาหารเดิม เราคิดว่ามันไม่เหมือนเดิมนะ เราก็เลยก๊อปปี้ มา สงสัยเขาเบื่ออาหารหรือเปล่าฉันไม่แน่ใจแต่คิดว่าป้าน่าจะเบื่ออาหาร เราก็เอาไปด้วย คงเบื่ออาหารแหละป้า โอ๊ย ไปละ สวัสดีค่ะก็นี่แหละค่ะ 3 ทุ่ม 10 นาทีเนาะแล้วก็ บวก8องศาเป็นครั้งแรกที่เรา นี่นะคะ